เรื่องคำสันธาน สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูมีสาระดีๆ เรื่องคำสันธานหรือคำเชื่อม มาแนะนำให้กับนักเรียนได้เรียนรู้กันในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ไปพบกันเลย คำสันธาน คำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำ เชื่อมกลุ่มคำ เชื่อมประโยคเข้าด้วยกัน เพื่อให้ข้อความสละสลวย และแสดงความหมายที่คล้อยตามกัน แสดงความหมายแตกต่างกัน แสดงความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และแสดงความหมายเป็นเหตุเป็นผลกัน หลักของคำเชื่อม หลักของคำเชื่อมมีเพียงห้าคำ คือคำว่าและ คำว่ากับ คำว่าแต่ คำว่าหรือ คำว่าเพราะ การเชื่อมคำประเภทที่หนึ่ง คือการเชื่อมคำนิยม เชื่อมคำแบบคำนาม เจอกับคำนาม สรรพนาม เจอกับสรรพนาม ตัวอย่างนะคะ เธอจะกินส้มตำหรือซูชิ เป็นการเชื่อมคำโดยใช้คำว่าหรือเชื่อมกับคำว่าส้มตำ ซูชิ ตัวอย่างที่สอง ฉันและเธอเดินไปโรงเรียน ฉันและเธอเดินไปโรงเรียน คำเชื่อมคือคำว่าและ เชื่อมกับคำว่าฉันกับเธอ เป็นการเชื่อมแบบสรรพนามเชื่อมกับสรรพนามค่ะ ต่อมาเป็นการเชื่อมแบบกลุ่มคำ นิยมเชื่อมแบบคำกริยา เจอกับคำกริยา คำกริยาเจอกับกลุ่มคำ ตัวอย่างนะคะ เขาสอบผ่านเพราะตั้งใจอ่านหนังสือ คำเชื่อมคือคำว่าและ เชื่อมกับคำว่า สอบผ่าน กับตั้งใจอ่านหนังสือ ต่อมาเป็นการเชื่อมแบบประโยค นักเรียนจะสามารถแยกได้สองประโยคจากประโยคที่นักเรียนเห็น และจะเจอประธานทั้งสองประโยค เช่น ลิซ่าชอบเต้น แต่เจนนี่ชอบร้องเพลง คำเชื่อมคือคำว่าแต่ โดยเชื่อมคำว่า ลิซ่าชอบเต้น กับ เจนนี่ชอบร้องเพลง ตัวอย่างที่สอง เขาไปทำงานสายเพราะรถเสีย คำเชื่อมคือคำว่าเพราะ เชื่อมระหว่างประโยคคือเขาไปทำงานสาย และรถเสีย นี่เป็นหลักการของการเชื่อมคำของคำสันธานนะคะ ต่อมาเรามาดูว่าคำเชื่อมแต่ละคำแสดงความหมายอย่างไรกันค่ะ หลักของคำเชื่อมจะเชื่อมทั้งหมด สี่ ความหมาย หนึ่ง ความหมายเป็นเหตุเป็นผลกัน สอง ความหมายแสดงที่คล้อยตามกัน สาม แสดงความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สี่ แสดงความหมายที่แตกต่างกัน หลักการใช้ของการคล้อยตามกัน มักจะใช้คำว่าและ คำว่ากับ ให้ความหมายแตกต่างกัน ใช้คำว่าแต่ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ใช้คำว่าหรือ ความหมายเป็นเหตุเป็นผลกัน ใช้คำว่าเพราะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ คล้อยตามกัน ใช้คำว่าและ กับ แตกต่างกัน ใช้คำว่าแต่ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ใช้คำว่าหรือ เป็นเหตุเป็นผลกัน ใช้คำว่าเพราะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ การแสดงความหมายที่คล้อยตามกัน พี่กับน้องชอบเล่นฟุตบอล เป็นการเชื่อมแบบคล้อยตามกัน คำเชื่อมคือคำว่ากับ เป็นการเชื่อมแบบเชื่อมคำ คือคำนามเจอกับคำนาม พี่กับน้องชอบอะไรเหมือนกัน จึงมีความหมายให้คล้อยตามกัน ฉันและเธอเดินไปโรงเรียน คำเชื่อมคือคำว่าและ เป็นการเชื่อมแบบเชื่อมคำ คือฉันและเธอ การแสดงความหมายที่แตกต่างกัน คือ จะเป็นการเชื่อมคำที่ไม่เหมือนกัน มีความหมายแตกต่างกัน เช่น พ่อชอบแมว แต่ฉันชอบปลา คำเชื่อมคือคำว่าแต่ เป็นการเชื่อมแบบประโยคนะคะ ประโยคที่หนึ่งคือ พ่อชอบแมว ประโยคที่สอง ฉันชอบปลา พ่อกับฉันชอบอะไรไม่เหมือนกัน เขาเป็นเด็กแต่รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น เขาเป็นเด็กแต่รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น คำเชื่อมคือคำว่าแต่ เป็นการเชื่อมแบบกลุ่มคำ คือคำว่า เป็นเด็ก กับ รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น มีความหมายที่แตกต่างกันค่ะ เรามาดูการแสดงความหมายเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งกันนะคะ นักเรียนจะสามารถเลือกเพียงได้หนึ่งอย่างเท่านั้น เช่น เธอจะกินข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว คำเชื่อมคือคำว่าหรือ เป็นการเชื่อมแบบกลุ่มคำ คือคำว่ากินข้าว และกินก๋วยเตี๋ยว เป็นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งว่านักเรียนจะเลือกข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว ตัวอย่างที่สอง ฉันมักจะรับประทานข้าวต้มหรือโจ๊กเป็นอาหารเช้า คำเชื่อมคือคำว่าหรือ เป็นการเชื่อมแบบเชื่อมคำ คำว่าข้าวต้ม กับโจ๊ก ต่อมาการแสดงที่เป็นเหตุเป็นผลกัน ต่อมาแสดงความหมายที่เป็นเหตุเป็นผลกัน จะต้องมีเหตุการณ์และมีผลของเหตุการณ์นั้นมารองรับ เช่น เขาไปทำงานสาย เพราะรถเสีย คำเชื่อมคือคำว่าเพราะ เป็นการเชื่อมแบบประโยคนะคะ ประโยคที่หนึ่ง เราไปทำงานสาย กับประโยคที่สองคือรถเสีย ตัวอย่างที่สอง ก้อยตีขิมได้ไพเราะ เพราะเธอฝึกซ้อมมาเป็นเวลานาน เป็นการเชื่อมแบบประโยคนะคะ ประโยคที่หนึ่งคือก้อยตีขิมได้ไพเราะ ประโยคที่สองเธอฝึกซ้อมเป็นเวลานาน คำเชื่อมคือคำว่าเพราะ จากนั้นเราลองมาทบทวนอีกครั้งนะคะ หน้าที่ของการคล้อยตามกันจะใช้คำว่าและ กับ หน้าที่แตกต่างกันจะใช้คำว่าแต่ หน้าที่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ใช้คำว่าหรือ หน้าที่เป็นเหตุเป็นผลกัน ใช้คำว่าเพราะนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนจบเรื่องคำสันธานไปแล้ว หวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ